สวัสดีครับ ก็ วันนี้นะครับ ไปค้นลิ้นชักนะครับ ในตู้เจอนะครับ ก็ เจอผลิตภัณฑ์อันนึงนะครับ อันนี้ ทุกคนรู้ไหมครับคืออะไรนะครับ มันคือสร้อยข้อมือของตัว PANDORA นั่นเองนะครับ ไม่คิดว่าจะเจอนะครับเนี่ยดูอันนี้เป็นของแท้นะครับ ของแท้ 100% เลยนะครับ ซื้อจากช็อป 100% เลยเนาะก็เส้นอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท แล้วก็เม็ดชาม พวกนี้ก็ 700-800 นะครับ ดูตอนนี้มันเหมือนมีค่าไหมเหมือนไม่มีเนาะก็ได้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งครับของช่องทาง URRU นะครับ ลองไปติดตามดูเนาะก็เขาแนะนำไว้ว่าวิธีการทำความสะอาดง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปส่งช็อปนะครับ ปกติแล้วนะผลิตภัณฑ์ของ PANDORA เนี่ยครับก็ เขารับประกันตลอดชีพก็คือว่าสามารถเอาไปซ่อมไปทำความสะอาดได้ฟรีนะครับที่ช็อปของเราเนาะแต่ว่า เราเนี่ยขี้เกียจไปเอาไปทำนะครับแล้วก็ขี้เกียจรอด้วยเราก็เลยเราไปดูคลิปของทาง URRU มาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ที่เขาแนะนำไว้ว่าให้ทำความสะอาดตามคลิปเขาอะจะเป็นยังไง แล้วก็มันจะสามารถกลับมาสวยเหมือนเดิมได้ไหมครับ เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยนะครับ
อันดับแรกนะครับก็คือว่าเขาบอกว่าให้เอาน้ำนะครับ ใส่ถ้วยหรือว่าใส่ชามก็ได้เนาะแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวน้ำยาล้างจานนะครับ เป็นอะไรก็ได้นะครับน้ำยาล้างจานเนาะเราจะไม่โฆษณาว่าเป็นสไลด์แล้วกันนะครับ เราใช้สไลด์อยู่เนาะก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปลงไปลงไป ใส่ลงไปเลยครับ เปลืองไหมครับเนี่ยไม่เปลืองหรอกเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นก็ เอานี่ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในนี้หมุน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 แช่ไว้นะครับ ให้มัน สักแป๊บหนึ่งนะครับแต่ของใส่ของเราเนี่ยต้องแช่นานหน่อยเพราะว่าค่อนข้างดำเลยเห็นไหมครับนี่นึกว่าสีดำที่จริงมันเป็นสีเงินนะครับ เป็นเงิน 925 นะครับ 92.5% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ จากทางช่อง URRU นะครับ ถ้าไม่ได้ผลเดี๋ยวเราค่อยตามไปถล่มที่ช่องเขากันนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราแช่น้ำไว้ สัก <laughs> ไม่แช่ไว้เป็นวันเลยนะครับ เราก็ แช่น้ำยาสไลด์ไว้เนาะเราก็เอามาเอาแปรงสีฟันที่เราไม่ใช้แล้วครับขัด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 นะครับ ถูถูถู ขัดไปเรื่อยๆเรามาดูกันว่ามันจะขาวขึ้นหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าถ้าดูจาก อันเนี้ยครับ ที่เราเห็นเนี่ยก็เริ่มขาวขึ้นแล้วนะครับ ขาวขึ้นจากเดิมแล้วเนาะ กว่าเดิมแต่ว่ายังไม่เท่ากับที่เราซื้อมา อาจจะต้องแช่ไว้นานหน่อยนะครับ หรือว่า อาจจะต้อง
ใส่ตัวซันไลต์เยอะๆครับ เห็นไหมครับ มันเริ่มสุกแล้วนะครับ หรือไม่ก็ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ในส่วนของตัวผ้าเขาเรียกอะไรอะเป็นผ้า blue ครับ blue silver ครับ เป็นผ้าสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ เป็นผ้าที่ใช้สำหรับ การเช็ดเครื่องเงินโดยเฉพาะครับ มันก็จะช่วย ขัดพวกนี้แล้วก็เป็นการกันตัวชิ้นงานเงินเนี่ยหมองไปในตัวด้วยนะครับ โดยปกติแล้วเนาะไอตัวชิ้นงานเงินพวกนี้มันสามารถหมองได้หรือว่า ดำได้อยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเกิดปฏิกิริยาที่เขาเรียกว่าการออกไซด์ครับ ก็คือการทำปฏิกิริยาระหว่างความชื้นในอากาศกับตัว เงินของเรานะครับ เพราะว่าตัวเงินตัวนี้มัน ไม่ได้มีแค่เงินอย่างเดียวเนาะ มันยังมี ตัวธาตุอื่นๆด้วยที่ผสมลงไปด้วยเนาะ แต่ว่าอันนี้เราก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเขาผสมอะไรลงไปด้วย แต่รู้ว่าตัวเงินเนี่ยอยู่ที่ 92.5% ส่วนที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเป็น พวกอย่างอื่นก็ได้ครับ พวกทองแดงตีบุกตะกั่วอะไรพวกนี้ครับ มันก็เลยทำให้พวกนี้มันเกิดการออกไซด์ได้ง่ายนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าขัดออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงจะขาวหรือเปล่านะครับ
นะครับทุกคนหลังจากที่เราแช่ไว้เราขัดแล้วเนาะ นี่เราใส่ในส่วนของตัว มะนาวเพิ่มลงไปนะครับมะนาวนี่ มันจะได้ใสๆปรากฏว่านี่ทุกคนดูครับ เป็นไงครับจากสีดำๆตอนนี้กลายเป็นสีเงินแล้วโอ้โหสวยงามมากนะครับสุดท้ายเราก็ mission complete นะครับ แต่เสียเวลานิดนึงนะครับไม่ต้องไปรอที่ช็อปเนาะแต่ว่าอาจจะออกไม่หมดนะครับแต่ก็ดีสภาพดีขึ้นกว่าเดิมนี่ครับเป็นไงครับนี่ครับ เนาะ นี่ สีเงินขึ้นกว่าเดิมกลายเป็นสีเงินแล้วเนาะจากสีดำ โอเคเดี๋ยวเราไปเช็ดให้มันแห้งดีกว่านะครับ
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราแช่ในส่วนของตัวน้ำยาซันไลต์กับ ตัวชิ้นงานของเราเนาะดูสีกลับมา ค่อนข้างดีกว่าเดิมนะครับดีกว่าอันเดิมที่มันสีดำปี๋เลยนะครับนี่ก็ชิ้นงานก็สุกขึ้นแต่เราอยากให้มันสว่างขึ้นเราก็เลยใส่มะนาวลงไปเอามะนาวไปบีบถูนะครับ โอเคก็น่าจะเงาได้เท่านี้แหละครับเพราะว่าเราไม่ได้มีน้ำยาอะไรกับเขาเนาะอ๋อแล้วก็มีในส่วนของตัวผ้าแบบนี้มันจะมีผ้าสีขาวนะครับสำหรับไว้ตัวเช็ดงานเงินพวกนี้เราก็เอามาเช็ดได้นะครับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะว่าจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากกันนะครับหรือว่าการรีวิวช่องของคนอื่นนะครับที่เขาทำไว้แล้วว่ามันจะเป็นจริงไหมตามที่เขารีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ